GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
กูสุลานิแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีคนน่ารักทุกคนนะคุณยายคุณแม่ คุณป้าแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่อยู่ด้วยกันในช่วงวันนี้ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวก็ร้อนจัดเดี๋ยวก็อากาศเย็นจัดในช่วงวันนี้ค่ะตื่นมาหัวอากาศเย็นแล้วก็ลมกรรโชกแรงมากๆก็ส่งความห่วงใยถึงทุกคนด้วยนะคะขอให้ทุกคนนั้นดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นเราติดตามข่าวคราวของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อในช่วงของวันนี้ด้วยกันนะคะเริ่มต้นที่เซียวจ้านก่อนเลยตอนนี้เราก็มีความสุขมากๆเลยนะคะได้จอยกับเซียวจ้านสตูดิโอคือเหมือนกับจอยกับเซียวจ้านทุกวันเนื่องจากว่า account นะคะ YouTube ของเซียวจ้านสตูดิโออย่างที่พี่น้องเห็นล่าสุดนี้อัพมิวสิกวิดีโอไปทั้งหมดหกเพลงแล้วนะคะก็คืออัพทุกวันเลยตั้งแต่เพลง Why นะคะ Must Go Ahead Life of Us Anonymous ประภาคารนะคะแล้วก็บงนุ้ย พี่น้องอย่าลืมนะเข้าไปจอยค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับมิวสิกวิดีโอ ของเซียวจ้านสตูดิโอค่ะที่อัพให้เราได้ดูกันทุกวัน ตอนนี้ก็จอยโซเชียลมีเดียทั้ง Instagram แล้วก็ YouTube ด้วยได้ใกล้ชิดแฟนๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเพลงนะคะในอัลบั้ม วอร์เมน ก็เพิ่งจะปล่อยนะคะให้แบบได้รับฟังแล้วก็ติดตามไปทั่วโลกจากหลายๆแพลตฟอร์มด้วยกัน World Music Award นะคะก็มีการทำสรุปรายงานชาร์ตระดับโลกนะคะโพสต์เกี่ยวกับอัลบั้ม วอร์เมน ของเซียวจ้านก็เป็นสถิติที่แบบสุดสะพรึงมากๆอยู่ในอันดับที่สี่แล้วก็สองนะคะ Global Digital Artist Ranking อันดับที่สามนะคะ iTunes Europe Chart อันดับที่สองค่ะ iTunes ยู เอส เอ Chart และอันดับที่สอง iTunes Worldwide ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะก็คือแบบเป็น New Entry เข้าชาร์ตมาใหม่นั่นแหละเพราะว่าเพิ่งจะปล่อยให้ได้ฟังกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวันที่สิบสี่มีนาคมกับเพลงในอัลบั้ม วอร์เมน นะคะอัลบั้มโซโล่อัลบั้มแรกของเซียวจ้านเราก็ดีใจมากๆเลยนะคะขอแสดงความดีใจด้วยตอนนี้ก็ฟังฉ่ำกันไปเลยข้างหนึ่งในช่วงวันนี้เซียวจ้านสตูดิโอนะก็ได้อัพ vlog ค่ะ vlog แรกกับการเดินทางไปที่ยุโรปในครั้งนี้ไปอิตาลีและเซียวจ้านก็ไปสเปนด้วยสำหรับบันทึกสถานีเล็กๆของเซียวจ้าน ใน vlog ของจ้านเกินนะคะก็เริ่มต้นด้วยคำคมนะคะที่ผู้คนทั่วโลกนั้นต่างก็ชื่นชอบเป็นคำคมนะคะจากจิตรกรเอกของโลกคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวอิตาเลียนกับประโยคนะคะที่ว่า simplicity is the ultimate sophistication ซึ่งก็มีความหมายนะคะว่าความเรียบง่ายคือความซับซ้อนขั้นสูงสุดเซียวจ้านเป็นอะไรที่แบบชอบศิลปะอยู่แล้วนะคะแวมก็เดาว่านอกจากแวนโกเนี่ยเซียวจ้านน่าที่จะชอบลีโอนาร์โด ดาวินชีด้วยเซียวจ้านทำให้แวมไปค้นนะคะประวัติของลีโอนาร์โด ดาวินชีเขาเป็นชาวอิตาเลียนนะคะเกิดที่เมืองวินซีในช่วงของวันที่สิบห้าเมษายนปีคริสตศักราช หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบสอง นอกจากการเป็นจิตรกรแล้วนะคะเขาเป็นผู้รอบรู้ของอิตาลีนะคะในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาขั้นสูง คือมีบทบาทเยอะมากๆเป็นทั้งจิตรกรนะคะเป็นทั้งนักวาดวิศวกรนักวิทยาศาสตร์นักทฤษฎีประติมากรนะคะและสถาปนิกแน่นอนที่สุดนะคะก็มีรูปเขียนที่โด่งดังมากๆคือรูปเขียนโมนาลิซานั่นเองเซียวจ้านซีโอบอกว่าการเดินไปตามช่องว่างของกาลเวลาสัมผัสกับลมหายใจติดตามเซียวจ้านแล้วก็ลดความเร็วลงสักพักหนึ่งก็พบกับความตื่นเต้นที่แบบได้พบได้เจอเพลิดเพลินกับช่วงเวลานี้เซียวจ้านดูมีความสุขมากๆเลยนะคะคือมันมันเป็นเบื้องหลังในส่วนการเดินทางไปยุโรปเซียวจ้านเดินทางไปร่วมงานมิลานแฟชั่นวีค หลังจากนั้นก็มีโอกาสค่ะไปที่สเปนก็ไปเจอเทศกาลแบบโยนขนมเซียวจ้านก็ไปเก็บทอฟฟี่นอกจากนั้นเซียวจ้านซีโอเนี่ยก็ยังบันทึกภาพที่แฟนๆนะเอากังหันสีแดงเนี่ยไปแขวนที่ต้นไม้นี่แหละเราเป็นแฟนคลับที่ทำให้นี่เราหวีสลบไปเลยนะคะดีใจมากๆได้ใจไปเลยนะคะเซียวจ้านแบบดูมีความสุขมากๆร่าเริง แล้วเพลงที่ใช้นะใน vlog นี้แวงว่าชอบมากๆมันออกแนวแบบเท่ๆฮิปฮอปตลอดเวลาไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนแนะนำเพลงเนี่ยเป็นเพลงจังหวะแบบฮิปฮอปเท่ๆและมาถึงในโซนซีรีส์ของเซียวจ้านที่รอการ on air อยู่นะคะทาง Youku นั่นคือจ้างไห่จวนหรือว่าตำนานจ้างไห่ตอนนี้ค่ะยอดจองนะคะในแอปพลิเคชันของ Youku เนี่ยก็ทะลุไปที่สามล้านคนไปแล้วนะคะขอแสดงความดีใจด้วยค่ะแต่เท้าจ้างไห่จะมาเมื่อไหร่นะคะเรารออยู่อย่างที่พี่น้องเห็นนะคะก็เป็นฮ่องกง International Film and ที วี Market ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ในนี้ค่ะก็จะมีโปสเตอร์แบบใหญ่ยักษ์นะคะของซีรีส์จ้างไห่จวน นอกเหนือจากนั้นผลงานของเซียวจ้านนะคะอย่างมังกรหยกก็มีโปสเตอร์ในนี้ด้วยและภาพยนตร์ที่รอฉายอยู่นะเต๋อเซียนเจียนจื้อก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันพูดถึงเรื่องผลงานภาพยนตร์นะคะเราก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกกับการฉายที่ไทยรายได้นะพี่น้องตอนนี้อัปเดตล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้านสี่แสนบาทคิดว่านะคะปิดการฉายเนี่ยทั่วประเทศไทยน่าจะทะลุไปมากกว่า สามสิบ ล้านเราก็ขอแสดงความดีใจล่วงหน้าเลยนี่เป็นชาร์ตในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก มีนาคมค่ะขอแสดงความดีใจด้วยนะคะมังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่เซียวจ้านบทบาทก๊วยเจ๋งเป็นภาพยนตร์ที่เราประทับใจมากๆมันยิ่งใหญ่อลังการจริงๆกำกับโดยฉีเคอนะคะนำแสงเซียวจ้านของเราค่ะจงตาเฟยนะแล้วก็จางเหวินซิน
I was born to love you.
เรามาส่งท้ายที่เรื่องราวดีๆนี้กันบ้างนะคะสำหรับหนังสือพิมพ์ฮ่องกง Oriental Daily เขาก็ลงข่าวเกี่ยวกับเซียวจ้านเลยเซียวจ้านอยู่หน้าหนึ่งนะอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่เขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ดาราชายเซียวจ้านเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบคนดังที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกในช่วงปี สองพัน ยี่สิบสี่ ที่ประกาศโดย Idol Legendary กลายเป็นดาราจีนเพียงคนเดียวในรายชื่อนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนจีนด้วย หลังจากข่าวนี้ถูกเปิดเผยออกไป แฟนๆ ก็ดีใจมากๆ และถึงแม้ว่ารายได้ Box Office ของภาพยนตร์เรื่อง The Legend of the Condor Hero The Garlands ที่นำแซงโดยเซียวจ้านนั้นจะอยู่ในระดับปานกลาง แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความนิยมของเขาแต่อย่างใด ปัจจุบันเขาก็มีผลงานในมือเนี่ยสองเรื่อง คือเขาหมายถึงผลงานที่รอการ on air นะคะ รอการฉาย ซีรีส์ทางโทรทัศน์เรื่องจ้างไห่จ้วน และภาพยนตร์เรื่องเต๋อเซียนจินจื้อซึ่งคาดว่าจะออกฉาย แล้วก็ on air ในช่วงปีนี้ หลังจากเสร็จสิ้นงานมิลานแฟชั่นวีคในช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้ว ก็มีข่าวลือทันทีว่าเขายืนยันที่จะรับบทนำในซีรีส์เรื่องใหม่ที่ชื่อเรื่องว่า Spying ซึ่งคาดว่าจะเริ่มต้นถ่ายทำอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคม และละครเรื่องนี้ก็ถูกดัดแปลงจากนวนิยาย โดยเล่าถึงสมาชิกกลุ่มใต้ดินที่แอบซ่อนอยู่ในค่ายของศัตรู ในช่วงเวลาสงครามที่มันวุ่นวาย แล้วก็เสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจขององค์กรให้สำเร็จ เรื่องราวในค่อนข้างจะกระชับ เนื่องจากละครเรื่องนี้เป็นละครแนวสายลับที่มีพระเอก การเลือกพระเอกจึงให้ความสำคัญอย่างมากๆ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือนะว่าจะเป็นดาราท่านอื่นด้วย แต่อย่างไรก็ตามยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เขาก็บอกว่ารอทาง Official นะออกมายืนยันสำหรับรายชื่อนักแสดงอย่างเป็นทางการต่อไป นี่ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือแต่ว่าข่าวลือแบบนี้แบมมองตรงว่าแบมชอบข่าวลือเรื่องผลงาน คือมันเป็นข่าวลือเรื่องดีแหละสำหรับซีรีส์เรื่อง Spying เราติดตามไปด้วยกันนะคะ ขอให้เซียวจ้านเนี่ยได้แสดงจริงๆ ขอให้มันเป็นเรื่องจริง และส่งความคิดถึงไปถึงหวังอี้ป๋อด้วยนะคะในช่วงวันที่ สิบหกหวังอี้ป๋อ Official ค่ะ ก็ปล่อยคลิปเล็กๆนี้มา น่ารักมากๆเลยนะคะ เท่มากหวังอี้ป๋อกับชุดที่เข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ชาแนลคือเป็นแบรนด์สุดท้ายนั่นเองนะตอนที่หวังอี้ป๋อนั้นอยู่ที่ปารีสขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับแฟนๆฟิกเสียงช่องเรา เมื่อคืนแบมก็อัพดึกนะประมาณห้าทุ่ม ดึกแค่ไหนก็อยากที่จะอัพ คือสไตล์ของแวมนะแวมไม่ชอบเก็บคลิปเอาไว้แล้วมาอัพในช่วงแบบที่คนจะดูเยอะๆ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ถึงสามทุ่ม ก็คือคนดูเยอะช่วงนี้ แต่แวมก็ทำเสร็จไม่ทัน จริงๆเอาไว้อัพวันนี้ก็ได้นะคะ แต่แวมอยากที่จะ real time โอเคแหละ ทำเสร็จแล้วก็อัพเลย ใครมาเจอตอนไหนนะคะ สะดวกดูตอนไหนก็ตอนนั้น ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ ให้กับ อาร์ บี ศูนย์ศูนย์ห้า ขอบฟ้านะคะ ลอนดอน เลคาเหยาสำหรับนักแสดงเหล่านี้จะเป็นนักแสดงตัวหลักเลยสำหรับในซีรีส์ฟิกช่องเรานะคะ My Love My Robot หยุดหัวใจนายหุ่นยนต์ในซีซั่นที่สอง ส่วนคนที่รับบทบาทนะลูกชายของ อาร์ บี แปดสิบห้า ก็คือน้องอุนซองฮยอน เป็นนักแสดงวัยรุ่นที่มาแรงมากๆ และมีผลงานแบบเพียบเลย ในตอนที่ฟอร์มนักแสดงนะในซีซั่นที่สอง เห็นผลงานของน้องเราคิดเลยนะคะว่าคนนี้แหละ ลูกของ อาร์ บี แปดสิบห้า แน่นอน เขาทำได้ เป็นนักแสดงรับเชิญนะคะ หลายเรื่องมากๆค่ะ ในบทบาทของพระเอกตอนเด็กบ้าง เป็นตัวร้ายตอนเด็กบ้าง แล้วก็บทบาทเด่นๆนะคะ องค์ชายจากซีรีส์เรื่อง Under the Queen's Umbrella หรือว่าใต้ร่มราชินี ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะน้องก็มีผลงาน on air ที่เป็นพระเอกสำหรับเรื่อง The Chairman is Level ไนน์ ก็เป็นซีรีส์ในแนวนักเรียนนะคะ ที่ดูแล้วสนุกสนานมากๆ พอฟอร์มทีมนักแสดงนะคนที่จะรับบทบาทลูกชายของ อาร์ บี แปดสิบห้า แวมก็นึกถึงน้องเลย เป็นนักแสดงนะคะวัย สิบแปด ปีค่ะ และยังมีนักแสดงจากซีซั่นแรกที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญด้วยนะคะสอบซอคังจุน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่แบบร่วมเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน แวมอาจจะอัพช้าหน่อยนะ ก็ไม่ว่ากันเพราะว่างานเยอะมากๆ ขอเพียงแค่คอมเมนต์เป็นกำลังใจเท่านั้นก็ดีใจมากๆแล้ว ขอทุกคนมีความสุขมากๆนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้น แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ